กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ unfadedcloud ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะทำอะไรกันในวันนี้เราจะออกไปผจญภัยกันนั่นเอง <laughs> ฮ่าเราจะออกไปผจญภัยนะครับตามหา biome ที่ชื่อว่า Jungle นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราอยากจะได้ใน biome นี้นะครับก็คือไผ่นะครับผม ก็อาจจะมีพวกแตงโมมาด้วยนะครับ จะได้เอามาปลูกกินกันใช่แล้ว เออแล้วทิศทางในการเดินทางผมก็เดินออกมาตรงๆเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย เราจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ใช่ เออแล้วลืมไปว่าใน biome นี้มันจะมีโกโก้ด้วยใช่ไหมเออใช่ ครับก็เผื่อเราอยากจะทำคุกกี้อะไรอย่างนี้นะครับ เอาโกโก้มาทำคุกกี้นะครับผม ได้ได้แหละ <laughs> ได้แหละ ก็วันนี้ก็ยาวๆนะครับ เราจะออกไปผจญภัยกันยาวๆเลยนะจ๊ะ เพราะว่าสิ่งที่ผมเตรียมมาก็พร้อมแบบพร้อมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนะฮะ เรือ <laughs> จะได้ไม่ต้อง craft ใหม่ไงเออเรา craft ไปแล้วใช่ไหมล่ะ part ที่แล้วนะครับ ซ้ายขวาซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายมีอะไรวะไม่ jungle นะครับอุ้ยขนลุกรู้สึกหนาว <coughs> ทำไมหนาววะเนี่ยงงแป๊บ biome ที่ฉันต้องการนี่มันอยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ในอีกซีกโลกหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ยอะไรสว่างสว่างทางซ้ายมือ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> รังกบดานของใครวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย เจอ monument เหรอ ใช่เหรอ เฮ้ย ใช่ ทุกคน ใช่จริง เฮ้ยอู้เข้าใกล้ไม่ได้ เข้าใกล้ยังไม่ได้ ดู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 ไม่ได้ไม่ได้ออกห่างเลยออกห่างเลย ถ่ายพิกัดแล้วกูไปล่ะ ถ่ายพิกัดไปแล้ว เสร็จกูละมึง เฮ้ย เจอได้ยังไงกันครับแล้วมีซากเรือตรงนี้ด้วยนะครับ เอ่อ อะไรจะเอากูเลยเหรอ ใจเย็นดิ ใจเย็น ซากเรือเดี๋ยวเราค่อยมาหาของนะทุกคนนะเฮ้ยเจอ biome ไออีกอะไอเซอร์อันนี้อะไรทะเลทราย เดี๋ยว <laughs> ทะเลทรายนิดนึงแล้วก็ไปน้ำแข็งกันนะวิวิหมีขั้วโลกอ้าวหมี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 อยากไปเจอจังเลยชวบสวัสดีครับหมีน่ารักจัง อยากถ่ายรูปคู่กับหมี อ่ะล่วง ไหน น้อง เราใส่ชุด <laughs> เฮ้ยกูจะเอาหมีซะละ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ไม่ได้อยู่ข้างหลังหมีสิ ข้างๆ ไอหมีบ้า มึง เย้ ได้ได้หมีแล้ว เย้ น่ารักจัง น่ารักเกิน น่ารักเกิน ไปแล้วโว้ย <laughs> นอน เราจะออกจากแดนหิมะให้ได้นะครับทุกคนนะ อืม ตอนนี้ยังติดแงก อยู่ในแดนหิมะนะครับ ดูสิ เจออีกแล้ว เจอน้ำแข็งอีกแล้วครับ นี่ผมว่าผมเดินตรงไม่ได้เดินวนนะเนี่ย คือตรงแบบตรงอ่ะ ตรงอ่ะ <coughs> ไหนข้างหน้ามีอะไร เนี่ย เดินผ่านไบโอมนี้ไปอาจจะเจอสิ่งที่ดีก็ได้นะ เฮ้ยผมเหมือน เฮ้ย เหมือนผมเห็นควันด้วยทุกคน น่าจะเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ ทางซ้ายมือผมแป๊บนึงนะ มันขึ้น ขึ้นไม่ได้ แม่งเอ้ย กู ไหนวะ ผมเห็นควันมาจากตรงนี้ทุกคน ทางนี้เลย ทางนี้เลย ไหนไหนไหน นี่ไง หมู่บ้านจริง เดี๋ยวเวลารูด ฮ่าฮ่า รูดของ เสร็จกันละมึง เฮ้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย <laughs> นี่มัน ต้นไม้ที่ใต้จะมีไบโอมลัชเคปปะครับ ใช่ปะใช่ปะ ทำเขียวชอุ่มอะ นี่แบบนี้เลย ชัดเลยเนี่ย ไหนลอง เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะ ลองดูว่าใต้นี้มันมีอะไรนะฮะ มันต้องมีอยู่แล้วแหละ ไม่ไม่ได้มีอะไร มันต้องมีอยู่แล้วแหละนะ <laughs> จะมีปะเนี่ย เอ่อ ขุดทางลงไปหน่อยนะ ยังไม่เจอเลยอ่ะ โหลึกจัดจัด ทุกคนผม วนมานานจัดหรือว่าผมขุดผิดที่วะ ป้านะมันก็ต้องอยู่ใต้นี้ป้าแล้วถ้ำมันตั้งใหญ่ ไหนวะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ใกล้มากๆ ใกล้โคตรๆแต่ยังไม่เจอนะแต่ใกล้มากๆแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ้านี่ไงเจอแล้ว สวยป่ะ นี่ อ้าถ้ำเขียวชอุ่ม สวยอ่ะเดี๋ยวเก็บไปเก็บไปเก็บไป เราไม่มาเสียเที่ยวแน่ มาลงมาขนาดนี้แล้วกูต้องเก็บไปแล้วล่ะ เออเอาอะไรเอาไปดีเนี่ยไม้อ่ะออกไป ยังไม่จำเป็นตอนนี้ ขอเก็บ globally ไปก่อนนะ อ้าฮ่า เฮ้ยมันคลิก คลิกขวาเก็บได้ลืมโทษทีกูคลิกซ้ายมันไปหน่อย บ้าจริง อ่าฮ่าฮ่าบึดตึบเลย มี redstone ตรงนี้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย เก็บไป เก็บไปให้หมด อ่ะ นะครับ พอสมควรนะทุกคนนะ ก็ได้เห็นความสวยงามของที่แห่งนี้แล้วนะครับผม ฮ่าฮ่า สวยจริงจะบอกใครนะจ๊ะ อ๋อ อะไรเนี่ย อันนี้ออกแล้วกัน โอเค จบ เหลือเงียบ อ่า สำหรับไบโอมนี้นะครับผมชอบเดินข้างบนมากกว่านะ ข้างล่างนี้เป็นอะไรที่มืดมากนะครับ แล้วคือ ม็อบก็เกิดได้ด้วย <laughs> เพราะมันมืด เออ มันก็เลยเกิดกันเยอะนะครับ ข้างล่างนี้ มีเสียงหมูด้วย หมูอยู่ข้างล่าง เราเป็นคนละชั้นไหมหนู พอดีพี่อยู่ข้างบนนะนะ พี่มันสูงกว่า <laughs> ในขณะนี้เราได้ อยู่บนเรือเป็นเวลา สามวันสองคืนแล้วนะครับ ยังไม่มีใครมาพบเห็นเรานะครับ ในตอนนี้ เราก็ได้แต่พายไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าจะได้เจอเกาะสักเกาะหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ไป เอาตัวรอดในเกาะนั้นเผื่อจะมีอาหารมีอย่างอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่น้ำเค็ม <laughs> ซึ่งมองไป สุดลูกหูลูกตาก็ยังไม่เจอเกาะ นะครับ เจอแต่น้ำ ไม่มีอะไรเลยอะ เหรอ อ๋อเหรอ ถามจริง คือ อ๋อ เจอแล้วทางซ้าย นี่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  แค่นี้แหละ บ้านะ อุ้ย เริ่มมา เริ่มมา <laughs> เริ่มมา <laughs> ไป ไปหาเกาะกัน อุ้ย ทุกคน เจอแล้วได้ไง <laughs> เย้ ชัดเลย ชัดเลย jungle เลยเนี่ย สูงขนาด สูงขนาด ไหมครับ ใบไม้ เขียว เขียวอี เขียวอี เย้ ว้าว เจอแล้วเว้ย เจอแล้วเว้ย ทางไหนนะ ทางนี้ดิ ทางขวา นึกว่าจะไม่เจอแล้ววันนี้ <laughs> เย้ เจอแล้วแม่ เจอแล้วครับ ผมเจอแล้วครับแม่ <laughs> เย้ เย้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  นี่ไง โกโก้ นะฮะ ของเต็ม เอาเราไปดีวะ จริงๆเหล็กไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่าเรามีเหล็กเยอะแล้วนะครับ เอาไปด้วย ฮ่าฮ่า โกโก้ เย้ เย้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  เฮ้ย ผมต้อง เออ ต้องเอาไม้นี้ไปด้วยนะครับ อ่า เขาเรียกว่า jungle log นะครับผม ก็เออ jungle เลยเนาะ ก็ไม้ jungle เลยนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะปลูกโกโก้ไม่ได้นะครับ ใช่แล้ว เอาไปอีก เอาไปอีก อยากได้ อีก ขออีก ขอต้นอ่อนของของต้นนี้ด้วยได้ไหม เพราะเราต้องการต้นอ่อนด้วยนะครับ ต้นอ่อน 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 เหรอ drop หน่อย drop หน่อย please ไป drop หน่อยเว้ย เฮ้ย อ่าฮ่าได้แล้ว เย้ สามอันสวยครับ ไป ไปกันต่อครับทุกคน เพราะว่าเราต้องไปหาอันนี้ด้วยนะไม้ไผ่ ใช่แล้ว อย่าลืมนะอ้าเอาไม่ใช่ กูก็อ้าไปด้วย <laughs> ไม่ใช่ เห็นมัน เห็นมันยาวๆก็นึกว่าใช่อ่ะ โอ้ กู ทางไหนดี เข้าทางนี้สิ มีไหมครับ โกโก้อีกแล้ว เก็บเก็บเก็บ เก็บไปเก็บไป ฮัลโหล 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 อืม ทำไมยังไม่เจอไม้ไผ่ ทุกคนครับ เราต้องออกเดินทางกันต่อนะทุกคนนะ เพราะว่า เป้าหมายหลักของเรานะครับ ก็คือไผ่นะครับ ไม้ไผ่ ใช่แล้ว แต่ก็ ไม่เจอนะครับ ในที่แห่งนี้ ก็ต้องไปกันต่อ <laughs> ไม่นะ เศร้า แต่ก็ไปต่ออยู่แล้ว <laughs> หาที่นอนก่อน หาที่นอนก่อน มืดละ ฮ่า กลางแจ้งไปดิ ทุกคนครับ หลังจากที่ผมล้มเลิก และได้ วิ่งตามเข็มทิศมานะครับ ผมก็ได้มาเจอสิ่งสิ่งนี้ <laughs> Biome Jungle และก็มีไม้ไผ่ด้วยนั่นเอง เย้ เจอแล้วไม้ไผ่ นะครับเป้าหมายหลักของเรา ในการผจญภัยครั้งนี้ เอ้า เก็บมาไม่ได้ กูอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาอะไรออกไปดีวะ นี่ละกัน โอเค เย้ เรามีไม้ไผ่กันแล้ว เพราะว่าถามว่าผมจะเอาไม้ไผ่ไปทำอะไรนะครับ ผมก็จะเอาไป สร้างเป็นบันไดนั่นแหละ ใช่ บันได ไม้ไผ่นะครับ ที่มันปีนขึ้นไม่ได้อะที่มันเอ่อเหมือนเก้าอี้นะครับนั่นแหละ ซึ่ง เราจะเอาไปใช้นะครับ มันจำเป็นสำหรับ ฟาร์ม monster ที่เราจะทำใน part หน้าด้วยนะจ๊ะ ใช่แล้ว ฮ่าฮ่าในที่สุดฉันก็ได้ไม้ไผ่มา ไปทุกคนครับ กลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ ทุกคน ในที่สุดเราก็ถึงบ้านแล้ว โอ้ใช้เวลานานมากเลย ไม่นึกว่าจะจะเดินทางไกลขนาดนี้ โอ้ฉัน เฮ้ยถึงบ้านแล้วโว้ย รักบ้าน คราวหน้าจะไม่หนีออกไปเที่ยวแล้วค่ะ จะอยู่แต่บ้านอ่ะ อ้าเย้ ไป ถึงบ้านแล้วเว้ย ถึงบ้านแล้วเว้ย อะไรเนี่ย เอาเรือมาด้วยเออ เย้ฮู้ฮู้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนครับ ก็ภารกิจของเรานะครับ ถือว่าสำเร็จเล็ดเล็ดเล็ดใช่แล้ว ได้ของแถมมาด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จะเอาไปปลูกทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจากตัวลากันไปก่อนนะครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆครับ มัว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 